แม่ค้าที่ขายอย่างเดียวนะ
สวัสดีจ้ะ วันนี้มาดูทุเรียนบ้านนะ
ขอบคุณค่ะ
ปลูกเองนะ นี่นะจ๊ะ หมอนทองเหรอ
เบญจพรรณเหล็กหมอนทอง
ไม่ใช่หมอนทอง
ไม่ใช่หมอนทองแต่เป็นเมล็ดของมัน
อ๋อ เบญจพรรณนะคะ นี่พันธุ์ใหม่ค่ะ
เบญจพรรณ
เบญจพรรณนะคะ โลเท่าไหร่คะเนี่ย
70 บาท
70 บาทค่ะ นี่เขาปลูกเองนะ พันธุ์ผสมนะ
เหล็กหมอนเอาเล็ดมันปลูกเอาเล็ดก็หมอนทองมาปลูก
นี่นะจ๊ะ เอาเม็ดหมอนทองมาปลูก
อืม
อ๋อ เอาเม็ดหมอนทองมาปลูกเนาะ แล้วทำไมมากลายเป็นเบญจพรรณอ่ะ
นั่นเลยเขาเรียกเบญจพรรณ ไม่เข้าใจใช่ไหม เราก็ไม่เข้าใจ
นี่นะจ๊ะโล70
รส70
นะจ๊ะ ทุเรียนใต้นะจ๊ะโล70จ้ะ ทุเรียนใต้ แล้วมาดูนี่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 อาหารเรานะจ๊ะวันนี้อาหารเราจ้ะ นี่จ้ะ ห่อหมกจ้าโล ห่อละ10 บาทนะจ๊ะ ใส่ใบมันนะจ๊ะห่อหมกนี่ใส่ใบมันนะเขาขายห่อละ10 บาทนะจ๊ะ นี่จ้ะ10 บาทจ้า10 บาท
มีใส่ใบรองใบมันอย่างเดียวเลยวันนี้ ก็เสียว
เอาป้าไหม แต่จะตั้งว่า
รองใบมันอย่างเดียว มาเลยทำน้อยแล้วมึงไม่ต้องเดียวหาพักเดี๋ยว ห้องตองคือ
ห่อหมกนะจ๊ะ10 บาทนะจ๊ะทำเองขายเองจ้า ใส่ใบมันนะจ๊ะห่อหมกใบมันจ้า และนี่นะจะหมดแล้วนี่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 กล้วยแขกจ้าไม่ใช่กล้วยไทยนะจ๊ะกล้วยแขก กล้วยแขกนะ10 บาท20 บาทก็ขายนะจ๊ะ โอเคนะคะ วันนี้เสนอห่อหมกกับทุเรียนนะจ๊ะทุเรียนเขาปลูกเองเนาะ มีเท่านี้แหละอู้เสียงหมา โอเคนะจ๊ะ ห่อหมกจ้าห่อหมกเนาะ นี่นะจ๊ะห่อหมกจ้า10 บาท โอเคนะจ๊ะห่อหมกนะจ๊ะ10 บาทจ้ะ โอเคนะ